สวัสดีครับ วันนี้เราพามากินก๋วยเตี๋ยวเรือกันบ้างนะครับ ชื่อร้านตาเปี๊ยกก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับ อยู่แถวบางแคท่าเกษตรนะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะลงลิงก์แผนที่เอาไว้ในรายละเอียดในคลิปให้นะ ร้านเปิดทุกวันนะครับ หยุดวันพุธนะครับ เปิดตั้งแต่ 10 โมง ถึงบ่าย 3นะครับ ผมมาถึงร้านเนี่ยประมาณบ่าย 2นิดๆนะ คนยังแน่นอยู่เลยนะครับ จะบอกว่าคนเข้าออกร้านตลอดนะ ผมมาเนี่ยผมต้องรอประมาณ 5-6 คิวได้นะครับ เนี่ยเราก็เลยมาดูเขาทำนะครับ คือเขาช่วยทำกัน2คนนะ แล้วก็ทำไม่หยุดมือเลยนะครับ ระหว่างที่ผมมานะ ไม่ได้พักเลยนะครับ ลวกกันตลอดเลยนะครับ อันนี้บรรยากาศภายในร้านนะ นี่นะครับ บรรยากาศภายในร้านนะครับ ทำตลอดไม่หยุดเลยนะครับ แล้วก็มีน้ำปั่นขายด้วยนะข้างๆนะครับ นี่นะผมก็มานั่งรอมาดูเขาลวกเส้นดูคนเดินเข้าเดินออกนะครับ บรรยากาศไม่ร้อนเท่าไหร่นะ ใครที่ชอบก๋วยเตี๋ยวเรือหรือมีร้านแนะนำอะไรที่ว่าร้านเด็ดๆนะครับ พิมพ์คอมเมนต์มาในคลิปได้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าผมมีโอกาสผมจะไปลองชิมนะอ่ะเดี๋ยวไงเรามาดูหน้าตาแล้วมาลองชิมก๋วยเตี๋ยวกันนะครับว่าร้านนี้เป็นยังไงนะครับ
น้ำปั่นนะจ๊ะ
ชิมน้ำก่อนเลยนะ
มีข้างหน้านี่นะ
ครับ ครบรสเลย มีตับ หมู อันนี้ไส้ แล้วก็มี หมูเด้งหมูแผ่นหมูบะช่อเนี่ย
180 195ค่ะ
3อย่างนะ ไม่มีลูกชิ้นนะ เขาไม่มีลูกชิ้นนะ บะหมี่เป็นเส้นแบนๆแบบนี้นะ บะหมี่แบบคล้ายๆโบราณอะ แบนๆอะหากินยาก
โตยัง
เดือนจะ8 เดือนแล้ว
จะเดินได้แล้ว
แต่ไม่ค่อยยังไม่เอาออกมา
ก็มีเส้นเหนียวนุ่ม
เอาออกมาสองคน
บะหมี่ดีเลย หาแบบโบราณนะหากินยาก หมู หมูปกติ ไม่นุ่มไม่แข็ง อันนี้หมูบะช่อนะหมูเด้งอ่ะ มันเป็นหมูสับอ่ะไม่ใช่หมูเด้ง เป็นหมูสับเลย ไม่ค่อยมีมัน หมูสับเขามาทำเป็นแผ่นๆ โดยรวมโอเคนะ ไส้ ครับ ไส้ดีไม่เหนียว โดยรวมโอเคนะ กินละ เสียดายไม่มีลูกชิ้นนะ ตับ แบบตับโบราณแข็งๆนิดๆแต่ดี โดยรวมดีเลยนะร้านนี้ ก๋วยเตี๋ยวโบราณ ถ้ามีกากหมูหน่อยนะ แล้วก็มีลูกชิ้นนะโอเคเลย ต้มยำเขาปรุงมาโอเคนะ
ประตูแรกไงประตูใหญ่ ก็ประตูใหญ่นั่นไง เข้าประตูใหญ่ไป ชื่ออะไรนะ 3/3
เจ้าของร้านพูดจาดีนะ พูดจาเพราะ คนเข้ามาเรื่อยๆ
นี่แหละ
ร้านหยุดทุกวันพุธ เรียบร้อยโดยรวมดีเลยนะผมชอบนะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดถูกใจกดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ เฮียเท่าไหร่ครับ
ครับผมรวมน้ำด้วยไหม
รวมด้วยครับ
เป็น90ครับผม
90 บาท จ่ายที่ใครเอ่ย
ครับผม ขออนุญาตครับ
ครับ บรรยากาศภายในร้านนะ
นี่ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับเฮีย